พ่อลูกเล่งหงจัดทริปกินเที่ยวมูให้เฮงกับทริป VIP ล่องเรือสำราญ Genting Dream สิงคโปร์มาเลเซีย 3 วัน 2 คืน ห้องพัก VIP บนเรือสำราญเสริมเฮงที่วัดซัมบาวังสักการะพระสารีริกธาตุวัดพระเขี้ยวแก้ว มูให้เฮงที่ซันเทคซิตี้สัมผัสน้ำพุจุดรวมพลังฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดที่สิงคโปร์กราบขอพรพระแม่อุมาเทวี วัดเทียนหัวที่มาเลเซีย เรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ใจเราพ่อลูกเล่งหง กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ครับ สัปดาห์นี้เฮียซ้งจะพาไปกราบขอพรที่วัดเทียนหัว วัดจีนที่เก่าแก่และสวยที่สุดในมาเลเซียครับ และที่นี่เนี่ยครับเขาสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อบูชาเจ้าแม่ทับทิมครับ เชื่อกันว่าท่านจะประทานพรให้ความสำเร็จในเรื่องการงานนั่นเองครับ ตอนนี้ครับเฮียซ้งล่องเหงนะครับ <laughs> เล่งหงครับจะพาทุกท่านครับ ตามผมนะครับไปเที่ยวทุกที่ทั่วโลกนะครับกับช่วงกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์วันนี้ผมอยู่ที่มาเลเซียครับ ที่มาเลเซียเนี่ยนะครับมีศาลเจ้าอยู่แห่งหนึ่งครับ เป็นศาลเจ้าที่โด่งดังมากๆ แล้วคนมาเลเซียเวลาตรุษศาสตร์ต่างๆ ก็ต้องเดินทางมากราบสักการะที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับมีรวมเอาไว้ของเจ้าแม่ ต่างๆเนี่ยรวมกันอยู่ที่นี่ถึง 3 องค์ด้วยกันนะครับวัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดเทียนโหนะครับหรือเทียนโห Temple นะครับเดี๋ยวตามเฮียซ้งเข้าไปกราบสักการะข้างในเลยครับ และนี่ครับอยู่ด้านในของวัดแห่งนี้มีสิ่งหนึ่งที่ผมว่าประเทศไทยเราน่าจะออกแบบนะนั่นคือเซียมซีครับ บ้านเราเขย่าครับ โอ้ยเขย่าเขย่าเขย่านะกว่าจะหล่นมาแต่ละอันที่นี่ไม่ต้องครับ นี่ครับอธิษฐานครับ ครับ แล้วก็คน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 ครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาหนึ่งอันแน่ จะได้เบอร์อะไรก็ไม่เป็นไรฮะนี่ครับดูสิครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ชอบเบอร์อะไรนะครับ ผมชอบเบอร์ 9 ครับผมนี่เราก็ดึงเอา เนี่ยออกมานี่เลย แล้วเราก็ดึงใบเซียมซีเสี่ยงดวงกัน นะครับผม ครับผมและนี่คือ ที่วัดเทียนหูนะครับ บอกเลยว่าถ้ามามาเลเซีย ต้องมานะครับไม่งั้นเฮียตีตายนะครับ ความเฮงยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะสัปดาห์หน้าครับเฮียซ้งจะพาไปขอพรกับพระแม่อุมาเทวี ใครที่เป็นสายมูห้ามพลาดเลย